เพิ่นว่า สาวใบเพิ่นอันนี้กับเพิ่นอันนั้นแหละเนาะเพิ่นประกาศแล้วบ่เป็นหยัง แบบสิไปงานแต่งบ่ยาวอยู่บ่เพิ่นว่า
บ่เนาะบ่
เออ
ไปแม่พี่น้องเพราะว่าเฮาก็มีเวียกมีงานหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
แม่น
แม่นเฮาก็บ่ว่า
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซีประสบคนเนาะมื้อนี้มาส่งสการ ยายสี พ่อแม่พี่น้องยายกัน อยู่ข้างเฮือน หน้าเฮือนแม่บ่เตียงเนาะ ตอนนี้กำลังสิส่งสการพ่อแม่พี่น้อง
บ่ เงินมักไปทั้งอันดุงหมดตู้นะ โอ้
กำลังขึ้นรถพ่อแม่พี่น้องเลย คนเนาะ มอเตอร์ไซค์ถ่ายอยู่นี่ก็เต็ม
ดอง เขา ตายที่แล้ว
แล้วเราสิมาแข่งเราสิไป เราสิไปเอาซะ ลูกเราก็มาครบแล้วเราสิไป เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เอาขึ้นรถแล้ว รถส่งสการเนาะ สาวทองก็ได้มากินทานกินหยังน้ำเพลินเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้ก็รอให้รถเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยว เราก็สิตามไปน้ำหลัง มอเตอร์ไซค์ก็จอดเต็มอยู่พ่อแม่ รอส่งสการแล้วเนาะ มันจะอยู่ ไกลบ้านน้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ ฮะ เออเรามาแต่งตัวครับ อืม อืม เป็นไงพ่อแม่พี่น้อง แล้วสินตัวเราบริโนงเนี่ยเก็บได้เยอะ เออใส่กองบุญกองยังได้ บังได้ แม่น กำลัง พุ่นไป โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องกำลังเคลื่อนแล้วเคลื่อนศพของ ยายสี ยายสีคนที่ว่าใส่แว่นเนาะมักที่ว่ามานั่งอยู่นี่ตลอดอะพ่อแม่พี่น้อง กำลังไป กำลังเคลื่อน นี่พี่น้องเลย ต้องกระสียืนอยู่ ทางเฮือนสบายเพื่อนเพื่อน ไป ไปไป สิบอกแล้วไปรถ <laughs> ไปส่งส่งอยู่ส่งไปรถเด้คอยคอยบอกแล้วเด้เด้หมายท่วงให้ถามเลยคอยว่า แบบหูจักเด้เนาะ
ต้องมาห้องถามแล้วแบบนี้เนาะ
แม่นไปบ้านไปบ้านมันเนาะ โอ้ <laughs> เลยคนคนขับรถ
ไปแล้ว
โดยเนาะ
ไปแบบเจ็บมาป่วยแบบ
ไปแบบบ่เจ็บบ่ป่วยไปแบบนอนเอ้ย
สบายสบายเลยเนาะแค่เราเปิดเพลง
บ่คนบ่ได้เปิด ใช้คนตามวันนี้เนาะ โอ้ย
มี
กำลังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้คนคือสมอยสมีอยู่นะคนคลองไปยังบ่เบิดผัด รถอันนี้คือไปก่อนนั่น เออเพิ่นก็สิจอดถ่ายอยู่หั่นบ่ เพิ่นสิถ่าเนาะบ่บ่เพิ่นก็สิค่อยไปเรื่อยๆแม่น
หายังพอกลับหาแม่แม่ให้ที่
ไป ก็สิเคลื่อนไปเรื่อยๆนะ
เอาเด้
ไปเรื่อย
เป็นชอบที่สองที่สามของคนนี้
ๆบ่ได้บ่ได้
ไม่จะไม่อยาก
ข่อยก็สิให้เพิ่นผ่านไปก่อนเดี๋ยวข่อยจังสิไปนำหลัง ให้ให้เพิ่นผ่านก่อนนะ โอ้ไปเลย กำลังตามกันไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตาม
คือสิบ่มีไปตู้ตีอีกแล้วมานั่งหนาเพื่อนอยู่แบบ
นั่งค่ะ
เพื่อแบบขึ้นอะไรยังคิดถามแบบว่านานๆที่บ่เห็นเราสิตื่นสิถามหาเราอยู่บ่เนาะ
แมน
แล้วไปตู้สีไปทางไหนอย่างสินะแบบ
แบบลืมเลย
แม่ลืมเกือบลืมนะ
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะส่งสการของยายสี ที่ว่าอยู่หนาเฮือนสาวใบเพิ่นแหละเนาะ แมน
คือว่าว่าบ่คือกันเนาะเป็นพี่น้องเลยเนาะสะท้อง
แมน แมน
อันบ้านน้ำห้องเพิ่นว่าวางเพิงเนาะแต่ภาษาไทยเพิ่นวางเพิงนี่คือ อ่า
คืออัน
อ่าหยัง
เผาเฮือนเผาชานเนาะ
แม่นแบบคล้ายๆว่าคือแบบไผใหม่แล้วแบบพวกงานเพิงอะไรหยัง
เอ้ยบางทางเด้อ
ได้สบายดี
<laughs>
บัวแล้วกัน
นางเอ้ย
บัวแล้วก็มาแล้ว
แม่น
บัวแล้ว
แต่ว่าเลิกลากันแล้วเนาะ
บ้าน ล่างแม่ไปเลิกล่ากัน
ไป อ้าย่างเอาผู้ย่างที่เนาะเมื่อย
ไปได้
ผู้ย่างแล้วบ่ไหวเนาะ
มีรถจักรกับมีกับใครแน่เนาะ
อืม แม่น
อันสองอันสามเลย
อืม
เพื่อไปฮอดนี่
รถใด
ไก่เลย
รถคันใดไม่แน่ก็อัดหลายแน่ที่เฮ้ย รถใดก็เก้าก็ปั่นกันซุก
ขาตั้งเด้อขาตั้งรถเด้อ
อ่ะ ปั่นกุ้มๆไป <laughs> เออ
แบบว่าดีได้
แม่น
ไปไปไป
<laughs> ย่างบ่
ย่างว่าตู้นะ อ๋อ
โอ้นั่นน่ะเราสิย่างบ่
เอ้ยไก่จ้ะ
<laughs> ไก่เนาะเนาะ
ได้ขาขาลากไปเลยเนาะ
เพราะว่าอยู่ไกลพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปไกล
ไกลโห
นะแต่เรา
ฮะ
ลูกเราน่ะ
จัก แบบว่า
ไปเมืองไทย
แบบรถไถมั้งเนี่ย รถแบบว่าคนของฮะเด้ คนของให้เราฮะเด้ คนคือบ่พร้อมกันบ่
นี่
จะว่าบ่ ปกตินี่สิแบบ
อยู่รวดออกไปทางกับนั่นแล้วเนาะ
แม่น อันนี้แบบรถ อัน ขอโทษขออภัยเนาะรถอย่างนะรถแกโซไปแต่รนน่ะแบบคนหากะแบบ งอมแงมนะมันเป็นแบบ
ว่าผ่าใกล้มันยางรวดอยู่นี่มันไกล
มันไกลอะไรแบบ
มันอะเด้
หารถเดียว
แม่
แม่รถไทยก็คือคนนั้นอยู่นะหันก็คือยังเนาะ น่ะรถไทยก็คือว่างอยู่
สามคน
คู่น้ำคู่ในเพิ่นเอาไปแล้วบ่ คือแบบ คือแบบโลโลเลเลคือแบบ
ซีอันไม่ตู้น้องมิวได้ คุณยายน้องมิวได้ฟังไทยนะ
แมน ส่ง
ว่าลงไว้เพิ่นคือสิน่ากลัวเลยว่ะแต่ญาติอยู่ได้
อืม ญาติเราดอกเราไปแหละ ญาติเราจังเลย้
ได แล้ว
ไปแล้วคุณน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดดแดดในจุดนี้ก็
ลูกสาวแล้วก็มีแต่เอาลูกกับผัวอยู่ไทยเบิด
แม่น
แม่พี่น้อง
อยู่ไทยวัดเนาะ มาก็บ่ได้เห็นใจแม่ท่านเนาะ
แม่มาก็ไม่ได้เห็นใจแม่แม่แบบว่า
แบบกระทันหันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่าแม่เขาเขานม
เอาลูกเอาผัวอยู่ไทยเบิดเนาะ
มาแต่คือแม่ในใจขาดก่อน
ก็บ่ติเนาะผู้ใดก็มีครอบครัวนะ ก็บ่ได้ติทั้งเพิ่น
มีลูกคนละหนึ่งคนละสองไทย
แม่นแต่ละคนก็ พอใหญ่แล้วก็ได้ครอบครัวไปครอบครัวมัน เพราะผู้ใหญ่บ้านกินน้ำมันนั่น
ว่าเดี๋ยว
เจ้า
โพด
น้ำมันไหล
สบายดี
โพน
ได้นี่
สบายดี
เจ้านายเพิ่นเกือบบ่ได้กินข้าวติเฮ้ย
แม่เกือบจะน่าว่าได้กินข้าว
อ้ารถละเท่แท้ <laughs> อ้าวแท้จริงรถไถก็มีแบบคือคือบ่มีคนไปนำเนาะ แบบว่าอัน
ของเราไม่หลาย
เออ ก็บ่มีคนเนาะนี่อันนี้คือเป็นของเราคนนั้นพี่เนาะ เอาพวกผู้หญิงคือบ่ขี่รถไถไปนำ เอารถไถคือบ่ท่าพวกผู้หญิงแน่
อย่างไม่น่าเราหนีไปจ้ะ
เอาเราเห็นเราควัก เออ นึกว่าสิย่างเอาละ คือบ่ขี่รถว่ะ เออ ทุกคนคือบ่พากันขี่รถว่ะ
ยางแพงแน่พอดีเพิ่นอันเผาเผาได้จังผู้นี้ยางไปฮอด
โอ้ โอ้ย แม่น มันบ่ได้ใกล้ได
เพราะว่าจากเฮือนเรานี่ไปพิซซ่าเนาะไป
แม่นไปปราสาทก็ โอ้ยอีกไกลเนาะ คือสิเบิดซำนี้บัดนี้ คือสิเบิดแล้วบัดนี้ ก็เหลืออันเหลือแต่มอเตอร์ไซค์ก็งอมแงมไปน้ำลังบัดนี้
งอมเงียบนี่ก็เพิ่นก็สิเมื่อหน้ามือเฮือนเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น โอ้พ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ตบลมแรมๆแท้ หรือว่าเราเคยเห็นแต่แบบ เราเคยเห็นแต่คนหลายๆบ่รู้ว่าจังใดเนาะมันเลยเป็นลมๆแรมๆนี่แหละบอกบ่ถูก
คือว่าญาติพี่น้องเราก็หลายอยู่นะ แต่ผู้ว่าไปใส่เบิดอ่ะ
มัน คือคือบ่เห็นลูกเราไปบ่ผู้หญิงน่ะ
คือว่าขี่รถใหญ่ไปน้ำแม่ซี่
อ๋อแบบ บวชแล้วก็เลยบวชเลยเด้ สิไปแต่พวกบวชเด้พวกอันบ่บวชนี่เพิ่นก็บ่ได้ไปเด้ อืม ไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
ที่บาทเนี่ย
ทุกคนกับบ่มีผู้ใดอัน
ไม่ว่าไปไปไปปล่อย
ฮะ
จะไปเลยจะ
ฮุบ ฮุบมาให้หน่อยกว่า
จะจอกว่าแล้วป้า บอกว่าจะจอกมาให้
<laughs> เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นห้องกระท้องไปสระน้ำสปอยเพิ่นว่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนอยู่ใกล้ๆกันก็เพื่อนสาวใบเฟิร์นเลยแหละนี่เนาะห้านค้าเพิ่นก็อยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง ยามตอนเว้น เราก็สิข้ามทางมานี่มานั่งอยู่คุมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานั่งอยู่ยายอันคนที่แบบว่า มักกัน เวลาเราเฮ็ดหยังกินแล้วก็สิมักมาแบบ กินน้ำกันเนาะมีหยังก็ห้องเรามากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ ลอมๆแรมๆไป เราไปก่อนแล้วก็ขอให้เรา ขึ้นสวรรค์ชั้นพระก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ คนเขาก็สิเมื่อกันไป แล้วเลย อยู่ใกล้ๆกัน <laughs> เนาะ
อ๋อกำลังออกไปท่านฮอดเปล่า
คือออกเพิ่นบ่ได้เปิดอย่างไรเพิ่นไป ไปเงียบเลย ไปเงียบใช้รถอันนั้น
ไปก่อนนึกเถื่อกับรถนั่นนะไปก่อน
รถนั่นจนไปก่อนตะหง
มันเป็นวิทย์เมนเมนวิทย์แต่บ่
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เปิดเสียงไร
ไปได้ค่ะค่ะรอบพื้นน่ะมีรถจ้างไปได้รถ
อ่า ไปแล้ว
เนี่ยอย่าบอกเราอยู่ ถ้าเกิดบนสนุกทุกข้าบนเด้อค่ะเอ้ยบนมันมีปัญญามาขาดหมดว่ะ
อืมไปเลยไปกินไป
เก้าไปทางไหนกันได้น้องเอ้ย
คือเก่าบ่
คือเก่าคนผู้เก่า
ไป
ไปก็อืมไปบ่ค่อยเห็นไร มาให้กูให้อีละอีดีไกล
เชื่อเชื่อ ดิฉันไหวสิ
มาให้กูให้
ไม่ตู้ว่างเชียวแล้วแหละเชียวเราโทรมาหายห้องเราเราว่างป้าเลย เรา
โทรมาสั่งนะตอนนี้โทรไล่อยู่แต่ไปที่จะโทรหากูอ่ะ
มาบ่ได้เนาะ พออันเป็นที่แล้วก็ไปหาเชียวบ่ได้มาก็โทรให้เอา ก็เลยค่อยเชียวแล้ว ไอ้ตู้วางป้าป้ากูให้เรา ไปแล้วเนาะ มีหลายลายอยู่ ใช่
เจ๊สิจองนะ
นะ
เอาหาใหม่ๆมาใส่ไปนั่งคุ้ม
เอาใบยังวะ
ที่ตามโต๊ะ
นี่นี่นะ เอาใบ ใบเงินใบคำ เอารถนี่นะ เด็ดเอารถนะ เด็ดเอารถใบเงินใบคำ อ่าลูกค้าเราก็ลายอะไรได้ เสือเด้อน้ำในน่ะถ้าห่อนเลยเพื่อนย่างไม่ฮอด <laughs> สระน้ำสปอยสระน้ำหอมน้ำนั่นก็ ไปเพื่อนดีเพื่อนถือ <laughs> อ่าเหรียญมักตกปุกได้บ่มาซื้อน้ำเชียวนี่ ใช้อันใบใบอยู่หันใบไว้อยู่หันไปค่ะ โอ้เนาะ ว้าผู้ย่างและเต็มที่เนาะไก่เหรอ อืม ผ่านพู้นแล้วทางเฮือนเฮาพู้นแล้ว เส้นเฮือนเฮาลงไปพู้นแล้ว จุดธูปบอกแล้วแหละกินไม่ต้องถามเฮาเด้อ <laughs> ในในกูบ่เห็นเป็นนัวบ่ <laughs> เออ เออ ทุกคนต้องกินหมดเหรอ ลูกค้าหลายเลยบัด ฝึกๆใช่วัน
กูไม่ได้ไปใกล้ไปพองนะสั
เด้ในจอก
พุ่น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 
เอออะไร อยากได้อย่างจับเอาโลด โอ้โหเราไปพุ่นแหละ
ว่าดังลูก
แม่น เราบ่ได้ยินเนาะหัวแล้วนะ
ชาอันโต๊ะไหน คนชาเบิดกับชาเชโต้หัน
เอาว่าไว้ให้ประตู
เอาผ้าขาวพอมันข้าวดิ
ใช่ชูชูซ่าเลย
ไว้ให้ประตูเด้ชะเลย
ซ่าเลย
เอาไว้ให้ประตู
โอ้ยตู้กันหันแล้วชาเชโต้หัน
นั่นแน่ใช่บ่ฮะ นี่บอกปลา
<laughs>
นี่ก็ดึงละ
อันนี้อัน
เตียงไง
อันนี้เวทบองฟ้าตัวนี้ นักกว่าเวทเป็นนัวอีกเลย เป็นนัวยังว่านั่นเลยฟองปลาเลยติแบบ
แต่ละ แต่ละคนนี่โอ้
อืม
ย
อ่า แม่น แล้วเวทเป็นนัวนี่เวทฟองปลาวะว่าว่าเตียงเพิ่น ขนาดเลี้ยงฉลาดอยู่เลยนี่ <laughs> เราย่างกายเราย่างกาย
ในอีสานนั้นมันยังเห็นกับแพ้นะมันอุ้มเลยขนาด
อ่า
เออค่ะนั่นจ้ะ ยังโย ตั้งใจ
อันไหน
จะขึ้นเท่าไรโอ้ยซี่นะ
โอ้ยสี่สิบสอง
แสนสี่สิบสองเอามาอีกสิบสองพัน
อืม
หากระจายค่าวางของ
อืม
วางของกระจายได้ขายที่กระจายเอา ไปยังไปหา
แต่เพราะมัน
นี่นี่มีมีช่องนี้ อืม
เพราะมันเพิ่นนั่งอันสลายมาก็ให้เพิ่นจ่ายให้กิน
หัน ชี้ชี้ชี้เราบ่เบิ่งเฮ้ย
นี่ข่าวช่องไอ้นั่นนี่ไงนี่ตนาในห้องในห้อง เออ ซื้อน้ำโอซี่กินดีกว่าแล้วก็ได้กินยอดมาจ้า
เออ
จะนายไปทำสิ
เออ
อืออันนี้น้องเราบ่หรืออะไรล่ะ
นั่นไง
เอาว่าเป็นน้องยายสิ น้องบ่ได้
พูดแล้ว
แต่เราได้ยินเขาเว้านะฮะ
เราจะกินก็ต้องก็ไป น้ำมาเราเคยมาบ้านเฮา
อืม
ได้ละเกียร์ขัน แน่
มาแล้ว
แล้วเรียบร้อยติ
แล้วก็ซื้อกาแฟไปกินคือเก่า
กินคือเก่าแล้ว
กินได้ซะแล้วเนาะ
แล้วก็บ่แม่นว่าบ่กินเนาะ
เออ
นี่เหรอ
แล้วก็กินอยู่หั่นแหล้ว กินคือเก่าถ้าคนเฮาบ่กินนะห่วย
คือกินข้าวนี่แหละเนาะกินอิ่มได้ก็อยากอีก
อ้อ กินแล้วก็จะโอ้ลูกข่อยก็นอนกองก้นกระจูดอยู่
กินอยู่สั่นแล้วว่ะเนาะ
รถยังสั่น
งานกล้อง
งานกล้องบ่นะ
เออกินเพิ่มกินได้เพิ่มกินได้แล้วก็กิน
คือเมียเมียเฒ่าสำเร็จก็นั่งกดโปดอยู่หั่น
มีสำเร็จบ่
อ้าว
รถภาษา
เรามาแต่ตลาดยากรถ
เราไปตลาดได้เช้านี้ได้
รถพอแป้งบ่รถไป
เออยันรถเรามาแต่ตลาด
เราเราไปกินข้าวแล้วเราขึ้นรถนี้แหละ
ยันเรามาแต่ตลาด อืม
เราไม่ได้ชื่อยังไปกินแค่คือไปชื่อยัง
เรากินเลย
คือกินน้อยแท้ติ
<laughs>
เนาะก็กินได้แท้
กินกระแลมพูละอันนะเมื่อไร คนบ่หลายเนาะ
อืม
ไก่วะเนาะ
บ่คือแบบ รถแกชอบไปแต่เฮิงอะคนบ่ลอมแลมหรือว่าเขาเคยเห็นคนแบบหลายๆวะ มันแบบ ทยอยแบบทีละคนสองคนแบบมันบ่ลอมแลมนะ เคยเห็นแต่แบบตามยืดไป
มันบ่นั่นนะที่ท้อง
อืมแบบ
แต่ก็เพิ่นเอาไปคือเปิดในแอนนะอันนะว่าได้เปิดนะเนาะ
จะอันนี้แบบบ่ได้เปิด
เออ
เพิ่นบ่ให้เปิดบ่
ไม่เปิด
ไม่เปิดเออ
เออ
อ่า
เอาแล้วบ่เปิดก็ยัง
เอาเงินตัวมาได้อเฮ้ยเงินเต็งหมดจัก
อ๋อ
เรื่องการเช้าเราก็เว่าอยู่ตามใจ
เราเสาบ่
เบิ่งกันนะ
อยากเปิดก็เปิดแล้วว่าเฮานี่บ่แม่นเรื่อง
มันบ่แม่นม้วนนะว่ะ
สี่สิบแปด
ใจบ่แม่นเปิดเพลงเปิดดำ
อันนี้สิบสอง
เอาเองเราติ เราเว่าเองแล้ว
สี่สิบ
จ่ายแล้ว
แล้วแต่หมู่ได้แล้วก็
เออแม่แต่หมูเราก็เว่า
สี่สิบ ห้าสิบ
จานเขาไปแล้วเขาขาย
มีบ่สิติ๊ก
อันนี้หกสิบ
เออ สติก็มีอยู่แบบน้ำบ่
ชื่อหยัง เด้ช่องนั่นแหละสติ๊ก
ไปหาที่ติ๊กจนชุดห้องบ่เห็น
ไปไปขายใช้
แต่ว่า
<laughs> นะ
สติ๊กนั่นนั่นนี่
มาเลยดิเอ้มาได้เด้อเอาโทรมาเด้อ
บอกเพื่อนแน่สติ๊กนะ เอาถุงยางมาพร้อมนี่
จะเปิดบ่เปิดแล้วออกมาจะเปิด
มาให้เงินเองเท่านี้
เท่าไรของโตนะ
จักแล้ว
หกสิบ อันนี้สิบสองอันนี้สี่สิบแปด
อ่ะ ยังอีกสามใบ
อ้าวงามซ้ำเคยเอง
งามแท้เฮ้ยงามไปอยากบ่
งามกระดอก
งามก็อยากวะ
มันจะทงเดียวมันเป็นยังไง
งามก็ใส่คือกัน
เอ้าผู้ใดถูกอยู่บ่ได้ซะ
มันก็หลายนึงนะ
ขนาดขนาด
แท้ยังมาพออีกเฮ้ย
ว้า
ยังบ่พออ้าว
ไปหาชิปบ่ตัวนี้
เออเพราะว่าไอ้เช้าหั่นนะเองว่าแล้ว
เอออ่ะ
หกสิบเจ้าก็ให้อะไรสิบพันเออจบแล้วเนี่ยเอาใส่ถุงนี่นะ
เออ
เออพอเลย
ใจงั้นเลย
อ่ะเต็งคืนตัวนี้
ติดขึ้น
เถื่อสามสิบเด้อ
เหลืออีกสามสิบ
เรือสามสิบ
เออ
เคลียร์กันเองเด้อสิเจ้า อันนี้ของไฟตัวนี้
น้องป้านะ
อ๋อ นี่สิบสองนั่นก็สิบสอง
ไปสัญญาว่า
เออด่าเออนั่นแล้วอันเดียวกันแล้ว
ถือเงินมาแสนหนึ่งหมดเลย บ่พอ
แก้ปันกันเสือกจากอันเดียวกัน
<laughs> เอาเจ้าก็เอาตัวแดงหั่น ตัวแดงน่ะแซ่บตัวเน็ตนะ
ท่านบอกค่อยกินนะบ่ต้องเอา
เอาตัวเน็ตกาแฟน่ะแซ่บเบิ้งเขาสิไปบอก
บ่ได้ตัวบอดี้นี่ก็เอาตัวสีแดงนะ
เออเอา
ฮะ
กินก็แต่ไปหาเงิน
นี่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 เจ้ามาเอาตัวนี้เขาสิบอกมา ตัวนี้เนี่ยมันสีเข้มกว่าตัวนี้ตัวนี้นะเฉพาะแบบว่าคือคนบ่ค่อยกินพวกนี้มันจะออกหวานมันตัวนี้ตัวนี้มันสีเข้มกว่าขมกว่า กับแบบนี้แซ่บ อันนี้ห้าสิบหกอันนี้สี่สิบเจ็ด ทำกันอันนี้นะเออเอาตัวนี้
มันหวานฮะตัว
เออแบบว่ามันกับขมอยู่แต่ขมน้อยนึงอะนะแต่พวกนี้มันสีแซ่บพวกนี้ กระแลมว้าเราเพิ่งแปลมาเจ้านี่บอก ค่อยค่อยอยากกินสีขาวนี่ สีขาวนี่มันหอม โอ้หน่าสบายมืด
เออสบายดีบ่
ยังอยู่
สบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย
กินกินกระแลมก่อนพ่อแม่พี่น้อง
หัวอยู่หัวยองแน่มื้อนี้อากาศก็ร้อน
เออ
ใส่เสื้อแขนยาวส่งแขนยาวบ่ได้ใส่แต่ก็แก้ออก
บอกมาส่งสการพ่อแม่พี่น้องเลยครับ เพิ่นไปเลยสะท้องแบบบ่ค่อยสะดวกอยากไปอันเออก็เลยแบบไปกินท่านกินอย่างน้ำเพิ่นแล้วก็ก็เลยแบบ บอก ค่อยค่อยกินฟรีบ่
แต่คนอื่นก็กินเงินได้
พ่อแม่พี่น้อง เฉพาะเจ้าอีกได้ สะท้องได้กินฟรีอ่ะ
เข่าไปก็หน้าก็บ่เปื่อยไปจักเลย
ฮะ
ใช้ที่เข่าไปห้าหน้าก็บ่เปื่อยจักกะเล็มน่ะ
บ่
บ่เปื่อยง่ายได้ป้า
เจ้าอันเจ้าขี่รถบ่หรือเจ้าอันไป
ยัง
ย่าง
เออ
ย่างก็ยังเอาแล้วย่าง
แดงว่ะ
เนาะมันทอดทอดมือแม่ให้น่าจกมาแบบ ที่อร่อยไหมครับ
เอากระเด้มให้นั่น
เออกระเด็นยากเอากระเด็นมาให้ได้
กระเด้มให้ดอกละพันบ่
หลอดละพันอันนี้กะหลอดละพันนี่
เออ
อันนี้ก็หลอดละพันนี่
อันโตอันนี้อันนี้ตัวบ่ให้อันนี้อันนี้ตัวให้
บ่บ่เอากระเออเอากระเด้มให้
อยากขายดีแบบซี่คุ้มือได้หรอวะ
เอาเอามาใช้ถุงนะ
เด้
ถุงบักใหญ่หนึ่ง
เอาไล่ส่งเขาไง ส่งเขาไงก็เอาไล่ๆอ่ะ
เออแล้วแต่
ใส่ติ๊บข้าววะนี่
ใส่ติ๊บเข่า
มีข้าวอยู่บ่
บ่บ่
ต้องมีข้าวพร้อมให้มันละลายลงกิน อืม มาจะใส่บาตรเช้านี้บ่
ได้บาทแล้วก็มากันดีเลย
อืม
ป้าน้องน้ำพิง
อืม
คนดูคนมันเนี่ยนี่
แม่น
แม่พี่น้องนั่นแหละไม่ใช่คนดูเลย
แม่นอยู่ คนดุกูคน
แม่
ใช่ไหม เอฟ ซี มีแนวสิถามเจ้า
ถามว่า
งานนี่ก็เจ้ากะ
มืดเลยมืดได้แจ้งนะ
มันแจ้งทางเนี้ย
โอเคถ้าแจ้งไปอยู่
ยับไปในยันไฟช็อตตายนะ
จะสอดไปก็สอดกัน
<laughs>
บ่แล้วตู้สีจะส่งมาส่งห้าสองคนน่ะไปแห้งแน่เนาะ
แม่น เอฟ ซี เอฟ ซี อันหลายคนถามมา
ถามว่า
บางคนก็ส่งมาถาม บาง
ข่อยก็มีคือกันแต่ข่อยบ่ได้บอกในช่องข่อย
บอก บอกบางคนก็ส่งมาถามบางคน
แต่ว่า ส่งมาทางเพจคือกัน
แม่นแบบ
เลยเรื่องหยัง
เพิ่นพากันรุ่นนะ
รุ่นว่า
เพิ่นว่า สาวใบเพิ่นอันนี้กับเพิ่นอันนั่นน่ะเนาะเพิ่นประกาศแล้วบ่เป็นหยัง แบบสิไปงานแต่งบ่ยาวอยู่บ่เพิ่นว่า
อืม
<laughs>
บ่เนาะบ่บ่ไปแม่พี่น้องเพราะว่าเฮาก็มีเวียกมีงานหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
เออ อืม แม่น
แม่นเฮาก็บ่ว่าบ่มีเวลาว่างแน่ปานใดหั้นนะ
แม่น
แม่สบายเขาทำชุดที่โตที่เตาอยู่
ลิ้นเตาไม่ใช่ลิ้นเตาบ่มี
ดินเตาบ่มีนะป้า
เขาแห่มาให้แล้ว
มีแต่ลิ้นเฮาอยู่
เดี๋ยวเขา
เอาไปปิ้งได้สิป้า
ไปปิ้ง ไปกินเขากูนะ
อืม
เนี่ย
มันยัง
ยังน่ะ โอ
ยาขีด้ เจ้าเลย
เออจะมียาฉีดบ่
มีตัวฉีดบ่มี
ยาฉีดยุง
เดี๋ยวฉีดบ่มี
บ่มีบ่ อืม
เอาอยากกินเฮานี่
คนละคนถามคนละอัน
จะถามข่อยว่า
แม่นเจ้าเลยความคิดของเจ้า
ผมคิดก่อนนะ ข่อยแบบว่าตอบบ่ต้องคิดเลย
เป็นไร
ถึงเซิร์นก็ไม่ไป <laughs> ตอบแบบไม่ต้องคิด
ว่าเฮาก็แม่นอยู่ว่าหมู่หมู่คู่เนาะก็บ่ได้ป้าบ่ได้ถิ่มกันหรอกก็บ่ได้เครียดบ่ได้ซังบ่ได้หายบ่ได้หยังกันก็มากับปะหยังเฮาก็คุยปกติดีเนาะก็บ่ได้ว่า
อืม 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 แต่ เอฟ ซี ก็คือสิฮู้ดีเนาะ
แม่น เอฟ ซี คือสิฮู้ดี
แมน
<laughs> ว่าใจผู้หญิงมันเป็นแบบไร
แมน อัน
<laughs> แต่ว่าร่างนี้ที่แน่ๆอาจจะบ่ได้ไปเนาะ
ว่าง่ายๆกะหมู่กะชวนหมู่
แม่น
เออ แต่ เฮาก็ฮู้อยู่เนาะ คืออัน เอฟ ซี ก็บอกว่าสาวทองสาวทองอย่าไปนะอย่างเงี้ยโอ้ย ถึงให้สาวทองก็บ่ไป อันที่สาวทองว่าว่าอันที่ว่าถ้ามันจำเป็นอันที่แบบว่า ถึงเวลาสุดๆนะบ่แม่นชุดๆอันนี้เลย
อ่า
สุดคือแบบคือไม่ใหญ่สีเลย
<laughs>
<laughs> สุดคือไม่ใหญ่
เอ็กเลยว่า
ฮะ เอาแบบว่าอัน แบบว่าแจ้งให้ เอฟ ซี แบบได้ฮู้นะเพิ่นแบบ เอฟ ซี ก็ย่านเฮาไปแบบเออย่านเฮาไปอย่างที่นะ
ที่ ยากนะ ไปก็ ต้องแบบต้องลาต้องหาคนงานมาคือมือจัดวันจันทร์วันนี้ก็วิธีก็ไปโรงเรียนแม่นบ่
แม่น สาว สาวทองนั่นบ่ไปอยู่แล้วถึงเซินก็บ่ไปเนาะ ตอบสบายก็บ่ไปพ่อแม่พี่น้อง อันถ้าแบบ
จักจักแรกบ่ฮู้ว่าทางเพื่อนๆเพิ่นทางบ่เตียงบ่ฮู้น่ะเนาะ
บ่ฮู้เนาะ อืม
แต่คือเฮานี่ยากสิแหละ
แล้วแต่เนาะ
ยุ่งยุ่งอยู่แม่พี่น้อง
แม่นกะคือฮู้กันแหละอันไปมันก็คือสิบ่แม่นนะ เว้าตอบตรงก็แหละเนาะคนตรงๆเว้าบ่ต้องอ้อมค้อม
แม่ เราเราเบิ่งในช่องนะเราสิคิดว่าใดก็แล้วแต่เราเนาะบ่ต้อง
บ่ บ่ต้อง แม่นบ่ต้องตอบหลายเทื่อ
บ่ต้องตอบหลายเทื่อ
บ่ต้องถามหลายเทื่ออีกแม่น
อ้อมค้อม
เว้าแบบตรงๆเลย
ตรงๆเลยนี่นะ
อันที่เจ้าท้องว่าว่าอันที่ว่าไปขาดบ่ได้นะคือว่าฮอดมือตายพุ่นได้พ่อแม่พี่น้องเว้าชัดๆเนาะ ฮอดมือตายมือหยังพุ่นได้ จักไผสิตายก่อนไผ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ แต่พูดถึงซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าเว้าอิหยังผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ ก็โอเคคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวทองก็จะจบคลิปไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเนาะ ไปแล้วสบายดีเด้อเบิดสุขุทุกคน